สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้จ๋าอยากจะมาบอกเล่านะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบกินผักแบบจ๋านะคะแล้วก็ขับถ่ายยากท้องผูกแล้วก็ท้องป่องด้วยนะคะแบบพอมันไม่ขับถ่ายเนาะมันก็เหมือนท้องอืดอะแล้วพุงก็แน่นมากๆเลยนะคะแล้วก็หน้ายังแบบเป็นสิวผิวไม่เรียบอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าการขับถ่ายไม่ดีนั่นเองจ๋าก็เลยต้องหาตัวช่วยดีๆนะคะจนได้มาเจอตัวนี้เลยค่ะกับ Fiboxx นั่นเองนะคะตัวนี้นะเขาดีมากๆเลยแล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะผักถึง สิบเอ็ด ชนิดเลยค่ะแล้วก็มีผลไม้ถึง สิบเอ็ด ชนิดเช่นเดียวกันนะคะแล้วเขาก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็มีพรีไบโอติกค่ะทำให้ช่วยย่อยง่ายขับถ่ายง่ายนั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะที่ช่วยย่อยช่วยขับถ่ายได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะลดปัญหาการท้องผูกไปได้เลยค่ะเราก็ยังช่วยปรับสมดุลในลำไส้ด้วยนะคะเพียงทานวันละหนึ่งซองนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะเดี๋ยววันนี้จ๋าจะชงทานให้ดูกันด้วยนะคะว่าด้านในเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการทานนะคะก็ทานเพียงแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นค่ะต้องบอกเลยว่า Fiboxx เวลาคนสารสกัดอาจจะละลายไม่หมดนะคะเพราะว่าเป็นกากใยอาหารจากผักและผลไม้ค่ะและนั่นก็คือไฟเบอร์นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเห็นถึงความดีงามของผลิตภัณฑ์จาก Fiboxx กันแล้วใช่ไหมล่ะคะใครที่สนใจจ๋าก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย